ท่านผู้ชมคะในยุค Energy Transition หรือว่ายุคเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะจากฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาด หลายๆคนเริ่มใช้รถ อี วี กันมากขึ้นนะคะในแง่ของธุรกิจพลังงานก็ต้องมีการปรับตัวด้วยนะคะ CEO คนใหม่ของไทยออยล์ค่ะคุณบัณฑิตจะนำพาไทยออยล์ไปหาโอกาสใหม่ๆอย่างไรบ้างนะคะคุณบัณฑิตคะโอกาสเรื่องของธุรกิจใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าจะนำพาไทยออยล์ไปบุกยังไงคะ
ยุคของการเปลี่ยนผ่านพลังงานเนี่ยนะครับไทยออยล์เองครับก็ต้องปรับตัวนะครับเพื่อตอบโจทย์ megatrend ของโลกนะครับความต้องการของผู้บริโภคก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นอกจากธุรกิจปิโตรเลียมแล้วเนี่ยที่เราผลิตเป็นหลักในอนาคตเราเองเราก็จะต้องผันตัวไปสู่ธุรกิจอื่นๆ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีมูลค่าสูงนะฮะตอนนี้เราได้ลงทุนในธุรกิจปิโตรเคมีขั้นต้นในอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็เป็นตลาดที่มีการเติบโตที่ดีแล้วก็มี
อืม
demand ที่เยอะก็จะช่วยในการผันตัวเองจากน้ำมันเชื้อเพลิงสำเร็จรูปไปสู่ปิโตรเคมีไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโพลิเมอร์ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะเน้นที่ในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็น
อืม
high value product ตอบโจทย์ลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากขึ้น ในอนาคตเรามีเป้าหมายนะครับที่จะ shift ตัว portfolio เรานะฮะจากปิโตรเลียมเป็นหลักตอนนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเหลือประมาณแค่
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจปิโตรเคมีก็จะประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับกับผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงนะครับแล้วก็มีธุรกิจใหม่ที่ตอนนี้เรากำลังศึกษาหาโอกาสอยู่นะครับในการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าสูงนะยกตัวอย่างธุรกิจที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ดี แอนด์ เอส เป็นสารเคมีในการช่วยยับยั้งกำจัดเชื้อโรคดูแลเรื่องสุขอนามัยนะครับทำความสะอาดตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็มีมูลค่าที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าหลายๆคนรู้จักไทยออยล์ก็คือโรงกลั่นไทยออยล์แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ไม่ใช่เพียงแค่โรงกลั่นเท่านั้นแต่จะเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นเรื่องของปิโตรเคมีมากขึ้น
ครับ
แล้วมันมีส่วนช่วยลดการปล่อยคาร์บอนยังไงล่ะคะ
เรามีแผนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานนะก็ลดการปลดปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ Greenhouse Gas เรามีโครงการศึกษาร่วมกับกลุ่มปตท.นะฮะในการที่จะนำเทคโนโลยีเรื่องของ carbon capture นะมาจับนะจับตัว Greenhouse Gas ส่งไปกักเก็บหรือว่าไปเปลี่ยนรูปของ
อ๋อ อืม
ซี โอ ทู เนี่ยนะฮะให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นธุรกิจในอนาคตที่เราจะไปลงเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการปลดปล่อยคาร์บอนน้อยลงนะครับไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลายทางมากขึ้นตอบโจทย์ในแง่ของ Home Care Products Personal Care Products ตอบโจทย์ความต้องการในอุตสาหกรรมหรือ even ในโรงพยาบาลตอนนี้เราก็ได้ลงทุนในสตาร์ทอัพหลายๆสตาร์ทอัพนะครับคุณสร้อยฟ้าก็จะเห็นว่าเรามีลงทุนในธุรกิจที่เป็น biotech ด้วยอย่างเช่นการผลิตตัวน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำมากแทบจะไม่มีเลยนะครับตอบโจทย์ consumer ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองลงทุนในสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในการให้ยาผ่านตัว
อืมค่ะ อืม ค่ะ
microneedle อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราผันตัวเองไปสู่ธุรกิจที่ตอบโจทย์ทางด้าน
อืม
B C แล้วก็ G Economy นะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ คุณบัณฑิตคะโครงการ ซี เอฟ พี เนี่ยถือว่าเป็นโครงการใหญ่ของไทยออยล์เองเลยเนี่ยนะคะ โครงการนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ และมันจะเข้ามามีส่วนในการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ไงบ้างคะ
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการสำคัญและหลักของกลุ่มไทยออยล์นะครับมีกำหนดการที่จะผลิตเชิงพาณิชย์เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามเนี่ยในปีนี้เรามีเป้าที่ชัดเจนอยากจะเร่งดำเนินการก่อสร้างโครงการให้แล้วเสร็จอย่างน้อยบางหน่วยการผลิตนะครับเพื่อให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเพราะปีหน้าเนี่ยก็จะมีการบังคับใช้น้ำมันยูโร
ค่ะ อื ม
ห้า นะครับเราเองก็จะพยายามให้หน่วยผลิตน้ำมันดีเซลยูโร ห้าเนี่ยสามารถเสร็จก่อนกำหนดได้นะครับ
อ๋อ
น้ำมันที่ออกจากโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีสเปคเป็นยูโร ห้า
แสดงว่า หนึ่ง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยตัวน้ำมันที่ออกจากโรงกลั่นของไทยออยล์ตัวนี้ตัว ซี เอฟ พี เนี่ยจะเป็นยูโรไฟว์แน่นอน
ทุกลิตรนะฮะที่ออกจากโรงกลั่นจะเป็นน้ำมันสเปคยูโร ห้า
เป้าหมายหลักของปีนี้ในแง่ของการลงทุนเป็นยังไงเม็ดเงินคะ
ปีนี้เนี่ยมีเม็ดเงินที่เราจะลงทุนไปประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้านบาทโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โครงการพลังงานสะอาดนะเพื่อเร่งการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วส่วนในระยะ
อืม อืม
สาม ปีเนี่ยนะครับเรามีโครงการที่ต้องลงทุนรวมกันก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในโครงการพลังงานสะอาดส่วนที่เหลือก็จะไปลงทุนในพวกโครงการที่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กโครงการที่อยู่ในปิโตรเคมีคอลในอินโดนีเซียโครงการที่เป็นพวกธุรกิจใหม่ๆโครงการที่ลดการปลดปล่อยกรีนเฮาส์แก๊ส
ท่านผู้ชมคะฟังตรงนี้แล้วจะเห็นได้ว่าไทยออยล์หลายๆคนอาจจะรู้จักในรูปของโรงกลั่นน้ำมันนะคะแต่วันนี้ฟัง ซี อี โอ บอกแล้วเนี่ยก็คือมากกว่าโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็จะลงทุนในธุรกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูงๆนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ